ที่ผ่านมาเกษตรกรในตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ประสบปัญหาการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเป็นอย่างมาก โดยใช้ไม่ถูกวิธี ไม่ถูกเวลา รวมถึงการใช้ไม่ถูกชนิด เนื่องจากเกษตรกรยังขาดความรู้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช จึงทำให้ปัญหาดังกล่าวทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น กลุ่มเกษตรกรตำบลน้ำโจ้จึงได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าว ทำให้เกิดแนวคิดในการรวมกลุ่มกัน เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้น โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะเป็นพี่เลี้ยง และทางเทศบาลตำบลน้ำโจ้เป็นผู้สนับสนุนเรื่อยมา
สวัสดีเจ้า ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าเกษตรกรพื้นที่ตำบลน้ำโจ้ใจ๊สารเคมีกั๋นมาก ก่อหื้อเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพของเกษตรกร และเยียะหื้อแมลงดื้อยา จึงปรึกษากับเกษตรอำเภอแม่ทะว่าจะเยียะจาใดดี แล้วก็เกษตรอำเภอแม่ทะเปิ้นเลยแนะนำว่า ขอหื้อได้มีก๋านจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเจ้า ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลน้ำโจ้ ได้มีก๋านบริหารจัดก๋านในรูปแบบคณะกรรมการ และมีกฎระเบียบตี้ชัดเจน และมีก๋านทำงานกั๋นเป๋นทีม โดยแบ่งทีมอย่างตั๋วอย่างเช่น ทีมงานก๋านจัดทำสารชีวภัณฑ์ ทีมงานด้านก๋านตลาด ทีมงานด้านวิทยากร และทีมงานด้านอื่นๆ และสมาชิกทุกคนก็มีก๋านนัดแนะกั๋นมาทำสารชีวภัณฑ์เพื่อใจ๊ในแปลงผักของตั๋วเอง และมีก๋านวางจำหน่ายหื้อเกษตรกรทั่วไปในพื้นที่เจ้า
สวัสดีเจ้า แปลงข้าเจ้าเป๋นแปลงพยากรณ์เจ้า จะมีก๋านสำรวจแปลงเป๋นประจ๋ำ เมื่อพบก๋านระบาดของแมลงศัตรูพืช จะแจ้งหื้อศูนย์จัดก๋านศัตรูพืชชุมชนรับทราบ ทางศูนย์ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของสารชีวภัณฑ์ในก๋านป้องกั๋นกำจัดศัตรูพืชดังกล่าว รวมถึงแจ้งเตือนภัยหื้อแปลงข้างเคียงตวยเจ้า ข้าเจ้ามั่นใจ๋ในประสิทธิภาพของสารชีวภัณฑ์ที่ผลิตโดยศูนย์กำจัดศัตรูพืชของชุมชน ว่าจะสามารถป้องกั๋นกำจัดศัตรูพืชได้เจ้า
การแจ้งเตือนภัยการระบาดของศัตรูพืช จะทำการแจ้งในรูปแบบของกลุ่มไลน์เป็นหลัก รวมถึงการประชาสัมพันธ์ในบอร์ดของทางเทศบาล นอกจากแปลงพยากรณ์แล้ว ยังมีแปลงสาธิตการป้องกันกำจัดศัตรูพืช โดยวิธีผสมผสาน IPM คือการใช้สารเคมีร่วมกับสารชีวภัณฑ์ ในส่วนของการอบรมให้ความรู้ ทางกลุ่มจะมีการให้ความรู้แก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไป โดยอาศัยงบประมาณภาครัฐ เช่น สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ รวมถึงเทศบาลตำบลน้ำโจ้ ที่สนับสนุนงบประมาณรวมถึงอนุเคราะห์สถานที่ในการเป็นที่ตั้งศูนย์ ในการต่อยอดของการผลิตสารชีวภัณฑ์ ทางกลุ่มได้พัฒนาต่อยอดในการผลิตไตรโครเดอร์มารูปแบบแห้ง เพื่อสะดวกต่อการเก็บรักษา ซึ่งมีหลายหน่วยงานให้การสนับสนุน เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทะ และหน่วยงานอื่น ๆ ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้ส่งตัวอย่างเพื่อตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานชีวภัณฑ์ โดยศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดเชียงใหม่ พบว่ามีความเข้มข้นของสปอร์อยู่ที่ 1.15 คูณ 10 ยกกำลัง 8 สปอร์ต่อมิลลิลิตร ซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
สุดท้ายนี้ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลน้ำโจ้ขอประชาสัมพันธ์ว่า หากเกษตรกรในพื้นที่ หรือว่าเกษตรกรท่านใดตี้พบปัญหาก๋านระบาดของโรคพืช หรือว่าแมลง ขอหื้อไปปรึกษาตี้เกษตรอำเภอของตั๋วเอง หรือว่าไปหาตี้ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนได้เน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า